สวัสดีครับวันนี้ก็ผม คิมเล่าเรื่องแบบไทยๆนะครับผม รายการ ทุกประจำวันจันทร์นะครับผมวันนี้เราจะไม่ได้เล่าเรื่องรามเกียรติ์นะครับผมแล้วก็เห็นตามภาพอยู่แล้วนะครับก็คือ นิทานพื้นบ้านนะครับผมหรือเสภานิทานพื้นบ้านมหากาพย์นะครับก็คือ ขุนช้างขุนแผนนั่นเองนะครับผมเอาตบมือกันหน่อยแล้ว <laughs> นะครับผม วันนี้แล้วก็ไม่ได้มาเล่าเรื่องรามเกียรติ์นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนแนวบ้างนะเปลี่ยนเป็น ละครพื้นบ้านบ้างนะครับผมอันนั้นเป็น วรรณคดีเป็นวรรณกรรมนะครับโอ้โหโอเค เราก็จะมาเล่าเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับผมจะเป็นอย่างไรก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับโอเคไปไปกันเลยนะครับผมแล้วก็จะมา เล่าประวัติของขุนช้างขุนแผนกันก่อนนะครับ ข้อมูลในวันนี้ครับก็ได้มาจากไฮไลท์ จุด กระปุก ดอทคอม นะครับผมมีจุดด้วยนะไม่รู้อ่านถูกไหมนะครับผม ดับเบิลยู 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 จุดกระปุก ดอท คอม นะครับก็ถ้าไม่มีเว็บนี้เราก็จะไม่มีคอนเทนต์นะครับผมโอเค ช่องอื่นเขาอาจจะทำแล้วแต่ผมเพิ่งมาทำนะผมก็จะเล่าให้ทุกคนอีก ฟังอีกครั้งนึงนะครับผมโอเคไปฟังกันเลย ขุนช้างขุนแผนนะครับเป็นเสภานิทานมหากาพย์พื้นบ้านของไทยนะครับผม ที่สันนิษฐานว่าเคยเกิดขึ้นสมัยอยุธยานะครับผมในแผ่นดินสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ระหว่างปีพ.ศ. สองพันสามสิบสี่ ถึงพ.ศ. สองพันเจ็ดสิบสอง นะครับแต่ก็มีหลายคนเชื่อว่าเป็นการแต่งขึ้นมานะผมแบบปากต่อปากนะครับเพื่อความบันเทิง แต่และแต่งเติมนะผมลดทอนความจริง เรื่อยมานะครับมีลักษณะเป็นกลชาวบ้านนะผมเล่าสืบทอดกันมาจน เป็นนิยายนะครับผมพื้นบ้านของชาวเมืองสุพรรณบุรีแก่นของเรื่องนี้นะครับผมก็คือความรักสามเศร้าของหนึ่งหญิงสองชายนะครับก็คือนางพิมพิไลหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือนางวันทองนะครับ พายแก้วหรืออีกชื่อหนึ่งชื่อว่าขุนแผนและขุนช้างนะครับผม มีการสอดแทรกเกร็ดประวัติศาสตร์สมัยที่ไทยทำสงครามกับเชียงใหม่นะครับผมและ ล้านช้างนะครับเข้าไว้ด้วยนะครับผมรวมถึง วิถีชีวิตของการดำเนินนะครับผมของชาวเมืองสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของคนไทยในยุคสมัยนั้นนะครับผมจนกลายเป็นเรื่องเล่าสนุกสนานชวนติดตามหลายยุคหลายสมัยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมหัวข้อต่อไปก็คือจากเรื่องเล่าสู่ยอดหนังสือประเภทกลเสภานะครับผม แม้ว่าในช่วงเสียกรุงศรีอยุธยานะครับครั้งที่สองในปีพ.ศ. ส พันสามร้อยสิบ นะครับ ต้นฉบับนิทานเรื่องขุนช้างขุนแผนได้สูญหายไปนะ แต่ผู้ที่จดจำเนื้อหาได้ฟื้นฟูกลับมาอีกครั้งนะครับผม ต่อในช่วงรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับ รัชกาลที่สองนะครับ โปรดเกล้าให้กวีในพระราชสำนักแต่งขึ้นมาใหม่นะครับผม และได้ทรงพระราชนิพนธ์ด้วย ขึ้นขุนช้างขุนแผน จึงกลายเป็นวรรณคดีที่มีค่าทาง ทั้งทางนั่นแหละ ทั้งในแง่ความไพเราะนะครับผม และลีลาในการแต่งนะครับ จนได้รับการยกย่องตามพระราชบัญญัติของวรรณคดีสโมสรนะครับผม ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นยอดหนังสือของ ประเภทกรเสภานะครับผม อ่า เว็บนี้ก็ให้ความรู้นะครับผมมากๆเลยนะครับ ควรไปอ่านได้เลยนะครับผม หัวข้อต่อไปนะครับก็คือประวัติตัวละครสำคัญในเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือขุนแผนนั่นเองนะครับ ขุนแผนเดิมชื่อพายแก้ว เป็นคนหน้าตาดี หล่อเหลา คารมดี ฉลาด แต่เจ้าชู้นะครับผม เป็นบุตรของขุนไกรพลพ่ายนะครับ กับนางทองประศรี บ้านเดิมอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ ต่อมาย้ายไปอยู่เมืองกาญจนบุรีนะครับผม มีแต่บุรีบุรีทั้งนั้นเลยนะฮะ บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดส้มใหญ่นะครับ และศึกษาเล่าเรียนที่วัดป่าเลไลต่อนะครับผม ไม่นานเนี่ยก็สึกและแต่งงานกับนางพิมพิไลนะครับ หรือว่านางวันทองนั่นเองนะครับผม และเมื่อได้การทหารทำศึกสงครามจนชนะนะครับ ได้อวยยศเป็นขุนแผนแสนสถานนะครับผม ได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็น พระกาญจนบุรีนะครับผม ตามลำดับนะครับ ขุนแผนมีวิชาอาคม ที่แบบในสมัยนั้น ยังสมัยที่เป็นบวชสามเณรอยู่นะครับผม อาทิเช่น คาถาอาคมมหาละรวยนะครับผม วิชาคงกระพันชาตรี วิชามหาเสน่ห์นะครับผม และวิชาสะเดาะกรนะครับ การเสกกุมารทองนะครับผม และการควบคุมผีพาย ผีโหง ผีพายผีโหงคืออะไรวะ ผีพายตายโหงนะครับ เป็นต้นนะครับผม ชีวิตคู่ของขุนแผนนะครับ ก็คือสำหรับในเรื่องความรักของขุนแผนนะครับ ไม่ว่าจะไปรบที่เมืองไหนก็มักจะได้ พูดพูดคำว่าอะไรดี เป็นภรรยาแล้วกันนะ จะได้คำภรรยากลับมาทุกครั้งนะครับผม ภรรยาของขุนแผนเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดห้าคนครับ และมีลูกสามคนดังนี้ อื้อหือ เยอะไปไหนเนี่ย สงสัยรอเอาการ์ดหน้าดูเลยนะ คนที่หนึ่งนะครับ สายทอง พี่เลี้ยงของนางพิมพิไล อืม เองนะครับสองนางพิมพิไลโอ้โหได้ได้ทั้งพี่ได้ทั้งน้องเลยนะครับ หรือว่าวันทองนะครับผมมีบุตรด้วยกันคือพายงามนะครับผมสามลาวทองนะครับมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนชื่อพายนรงค์นะครับผมสามบัวคลี่นะครับมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนแต่ขุนช้างขุนช้างอะไรล่ะขุนแผนนั้นผ่าท้องออกมาก่อนเกิดนะผมและปลุกเสกเป็นกุมารทอง ลูกตัวเองมึงทำได้ขนาดนี้เลยนะครับ ห้านะครับผมแก้วกิริยานะครับมีบุตรด้วยกัน หนึ่งคนนะชื่อพายชุมพลนะครับผมตัวต่อมาครับก็คือขุนช้างนั่นเองนะครับผม ขุนช้างเป็นบุตรของขุนศรีวิชัยนะครับเศรษฐีเมืองสุพรรณบุรีนะครับกับนางเทพทองนะครับ เป็นคนซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวนะผม แม้จะอยู่ในตระกูลที่ร่ำรวยนะครับผมแต่ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่อ้วนลงพุงนะครับ หัวล้านแต่กำเนิดทำให้เป็นที่ขบขันล้อเลียนอยู่เสมอนะครับผม เมื่อเป็นหนุ่มนะครับผมขุนช้างได้แก่นแก้วเป็นภรรยานะครับผมแต่ไม่นานก็ตายนะครับผมขุนช้างจึงหันมาหมายปองหญิงที่เขาหลงรักมาตั้งแต่เด็กนั่นก็คือนางพิมพิไลหรือว่านางวันทองนั่นเองนะครับผม โอเคเราไปต่อไปกันเลยนะต่อไปก็คือนางวันทองหรือว่านางพิมพิไลนั่นเองนะครับ นางพิมพิไลนะครับผมเป็นลูกสาวคนเดียวของพันสอนโยธานะครับผมพ่อค้าเมืองสุพรรณบุรีนะครับกับนางศรีประจันมีรูปร่างหน้าตาสวยงามนะครับผมฝีปากกล้านะครับเมื่อเป็นสาวแรกรุ่นได้แต่งงานกับพายแก้วนะครับ และเกิดป่วยหนักจึงได้เปลี่ยนชื่อแก้เคล็ดเป็นวันทองนะครับผมและถูกหลอกให้แต่งงานใหม่กับขุนช้างนะครับเพราะ คิดว่าขุนแผนตายในสงครามนะครับผมและโกรธที่รู้ว่าขุนแผนพาภรรยาใหม่นะครับจากการทำศึกกลับมานะครับผมด้วยความรักความอาลัยนะครับที่มีต่อขุนแผนและ ระแวงของ ความระแวงของขุนช้างนะครับผมทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆนะครับขึ้นมากมายจนถูกคนประณามว่าเป็นหญิงสองใจนั่นเองนะครับผม และถูกลงโทษให้ประหารชีวิตในที่สุด น่าสงสารเขานะครับผม น่าสงสารนะครับผมไปนะผมก็คือเนื้อเรื่องโดยย่อนะครับของขุนช้างขุนแผนนะครับผม พายแก้วหรือขุนช้างและนางพิมพ์นะครับผมเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กพอโตขึ้นมาก็ได้แยกย้ายกันไปนะครับพายแก้วบวชเป็นสามเณรเล่าเรียนวิชาที่เมืองกาญจนบุรีแล้วค่อยย้ายกลับมาที่วัดป่าเลไลนะครับจนได้เจอกับนางพิมพ์และได้รักกันนะครับ นางสายทองพี่เลี้ยงของนางพิมพ์ก็เป็นแม่สื่อให้เนนกับ เนนแก้วกับนางพิมพ์นะครับจนทั้งคู่ได้เสียกันนะผมในขณะที่เนนแก้วยังเป็นสามเณรอยู่นะครับมิหนำซ้ำเนนแก้วก็ยังได้นางสายทองเป็นภรรยาด้วย ขนาดนี้เหรอเนี่ยนะครับ ต่อมาสมภารนะครับ ต่อมาสมภารคืออะไรวะสมภารวัดป่าเลไลนะผมให้เณรแก้วนะครับ จึงสึกออกนะครับผมจากวัดนะครับ เณรแก้วจึงไปอยู่กับสมภารคงนะผมวัดแขนะครับ และได้เริ่มเรียนรู้วิชาคาถาอาคมและไสยศาสตร์นะครับ ในระหว่างนั้นขุนช้างก็ขอ นางพิมพ์นะครับผม เณรแก้วจึงสึกออกมา และให้นางทองศรีประจันนะผมศรีประจันนั่นแหละนะ นางทองประศรีนะครับผมรีบไปสู่ขอนางพิมพ์เพื่อแต่งงานนะครับ ให้ถูกต้องตามประเพณีนะครับ หลังจากที่แต่งงานกันได้ไม่นานนะครับผมก็เกิดศึกเชียงใหม่ ยกมาตีเมืองเชียงทองนะครับผม ซึ่งเป็นอาณาเขตของกรุงศรีอยุธยานะครับ สมเด็จพระพันวษาจึงแต่งตั้งให้พายแก้วเนี่ย แต่งตั้งให้พายแก้วนะครับผมไปเป็นแม่ทัพไปรบที่เมืองเชียงทองนะครับ จนได้รับชัยชนะกลับมานะครับผม ระหว่างตั้งค่ายที่บ้านจอมทองนะครับ ท้าวแสนคำเมืองผู้ปกครองก็ได้ยก นางลาวทองนะผมให้เป็นภรรยาแก่พายแก้วนะครับผมกลับมานะครับ หลังจากที่พายแก้วนั้นไปทำศึกไม่นานนะครับผมนางพิมพ์ก็ล้มป่วยนะครับ รักษาไม่หาย โคหลัว ตาจูคหลัวเหรอขนาดนี้ครับโคหลัวตาจูนะผมไม่รู้เขาเขียนว่ายังไงนะ แห่งวัดป่าเลไลนะผมก็ได้ตรวจดูดวงชะตานะครับ และให้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวันทองนะครับผมอาการถึงจะดีขึ้นนะครับ และในตอนนั้นเองนะครับผมขุนช้างสบโอกาสเห็นว่าพายแก้วนั้นไปรบและยังไม่ละความพยายามนะครับ ที่จะเอานางวันทองมาเป็นภรรยาให้ได้นะครับผม จึงทำอุบายนำหม้อใส่กระดูกแล้ว อ้างว่าพายแก้วนั้นตายแล้วนะผมและขู่นางว่า จะคุมตัวให้เป็นม่ายหลวงตามกฎหมายนะครับผมจะถูกคุมตัวให้เป็นม่ายหลวงตามกฎหมายนะครับ นางศรีประจันเชื่อนะครับ และเห็นว่าบ้านขุนช้างนั้นมีฐานะที่ร่ำรวยนะครับ เป็นมหาเศรษฐีเลยนะครับ ในสมัยนั้น จึงบังคับให้นางวันทองเนี่ยแต่งงานกับขุนช้างนะครับผมแต่นางวันทองไม่ยอมเข้าหอเรือนเรือนหอนะครับผมเมื่อพายแก้วนำชัยชนะกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็ได้รับอวยยศเป็นขุนแผนแสนสถานนะครับผมและได้พานางลาวทองกลับมาด้วยนะครับ นางลาวทองจึงโกรธนางวันทองนะครับไม่ได้นางลาวทองนะ นางวันทองจึงโกรธมากจึงปะทะคารมโต้เถียงกับนางลาวทองนะครับผม และขุนแผนจนโมโหนะครับ จึงได้พานางลาวทองไปอยู่กินที่เมืองกาญจนบุรีนะครับผม ส่วนนางวันทองก็ต้องจำใจเป็นภรรยาของขุนช้างต่อไปนะครับผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังมีอีกหลายหัวข้อเลยนะครับ แต่ว่าคลิปเราก็จะยาวถึง สิบสาม นาทีนะ ผมจะไม่ให้เกินสักประมาณ สิบสามหรือสิบห้า นาทีนะผม โอเค เดี๋ยวจะมี อี พี สอง นะ อันนี้คือ อี พี แรกนะผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะผมและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมแบบกดติดตามให้เยอะๆเลยนะทุกคนจะได้มาฟังเรื่องเล่าสนุกๆจากคิมเล่าเรื่องนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบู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 นะครับผมโอเคไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ